วันนี้มีข่าวดีมาบอกกันค่ะสำหรับนายจ้างและแรงงานต่างด้าว คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแนวทางการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว ภายหลังวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอแล้วนะคะ โดยให้คนต่างด้าวที่นายจ้างยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าว ต่อกรมการจัดหางาน ภายในวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาแล้ว สามารถอยู่ในราชอาณาจักรไทยและทำงานต่อไปได้ จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ค่ะ โดยให้คนต่างด้าวใช้บัญชีรายชื่อดังกล่าว เป็นหลักฐานแสดงว่าคนต่างด้าวได้รับการผ่อนผันให้ทำงานได้ถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ในทางเศรษฐกิจของประเทศ สนับสนุนนายจ้างและสถานประกอบการ ให้สามารถจ้างคนต่างด้าวที่มีสถานะถูกต้องตามกฎหมายทำงานต่อไปได้ค่ะ และขอย้ำเตือนนายจ้างหรือสถานประกอบการด้วยนะคะว่า การใช้แรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองอย่างไม่ถูกต้อง ไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือให้คนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์อยู่ เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายค่ะ มีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 บาทจนถึง 100,000 บาท ต่อคนต่างด้าวที่จ้าง 1 คนนะคะ หากกระทำผิดซ้ำมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับตั้งแต่ 50,000 บาทจนถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ และห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานเป็นเวลา 3 ปีเลยค่ะ ส่วนคนต่างด้าวเองนะคะที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิจะทำได้ มีโทษเช่นกันค่ะ โดยจะถูกปรับตั้งแต่ 5,000 บาทจนถึง 50,000 บาท และถูกผลักดันส่งกลับประเทศต้นทางด้วยค่ะ หากนายจ้างสถานประกอบการและแรงงานต่างด้าวมีข้อสงสัย ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด หรือที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสมุทรสงคราม ที่หมายเลขโทรศัพท์ 034714342-3 ต่อ 103 และ 105 ค่ะ หรือที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน โทร 1506 กด 2 กรมการจัดหางาน หรือสายด่วนกรมการจัดหางาน โทร 1694 ค่ะ